กว่าจะได้กินนะคะข้าวผัดแหนม ทำแหนมกว่าจะเปรี้ยว เพราะว่าอันนี้ก็คือพี่ดื้อชวนแม่ดื้อกินนะ ใครลองกินชาบูชิยกมือขึ้น โอ้โห
ไป
ตื่นแล้วนะคะ พี่ดื้อมองแม่หน่อยลูก เนาะ ตื่นแล้วล่ะครับ คนมาป่วนแม่ พี่ยิ้มเก็บพัดลมไปแล้วนะ กลัวลูกโดนเดินไปเตะ พริกของแม่ดื้อนะคะ เอาเข้ามาไว้ในบ้านเนาะ เพราะว่ามันหนาวข้างนอกเนาะเนี่ยหิมะเยอะแยะเลยค่ะข้างนอกเห็นไหม วันนี้แม่ดื้อเห็นมันออกดอกค่ะ ดีใจจังเลย นี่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 เห็นไหม ดอกเล็กๆนะคะ ไม่ตายนะลูก <laughs> เดี๋ยวหน้าร้อนเนี่ยค่ะ เป็นดอกเล็กๆขึ้นมาตามยอดเนี่ย เดี๋ยวหน้าร้อนแม่พาออกไปตากแดดนะคะ ตอนนี้แดดไม่มีนะคะ <laughs> แล้วก็ต้นนี้ดอกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าร่วงนะ เป็นดอกออกมาแล้วก็ร่วงออกหมด เนี่ย ต้นนี้ก็ออกดอกทั้ง3ต้นเลยค่ะ แม่ดื้อมีความหวังแล้ว เดี๋ยวรอดูนะคะ จะรอดถึงซัมเมอร์หรือเปล่า ดอกร่วงเชียร์พอพูด <laughs> กลับไปเป็นปุ๋ย เดี๋ยวมารอรุ้นกับแม่ดื้อกันค่ะ ว่ามันจะได้ไหม เนี่ย ดอกนี้ก็ร่วง ไม่รู้จะติดลูกให้หรือเปล่า แต่ถ้าติดนี่มีกรี๊ดเลยนะเนี่ย ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> กว่าจะได้กินนะคะข้าวผัดแหนม ทำแหนมกว่าจะเปรี้ยว เพราะว่าอากาศมันเย็นใช่ไหมคะที่นอร์เวย์ เนี่ยกว่าแม่ดื้อจะได้กินนะ วันนี้สมใจปรารถนาแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะ พี่ดื้ออยากกินชาบูชินะ อันนี้แม่ดื้อก็แช่น้ำไว้นะคะ เพราะว่าซื้อมาจากตลาด อันนี้ก็ต้น celery นะคะ ตั้งโอเอามาหั่นแบบนี้นะ มันจะได้กินแบบอร่อยหน่อย แล้วก็พริกอันนี้ไม่เกี่ยว พริกอันนี้จะไว้ทำอย่างอื่นนะคะ แล้วก็มีเห็ดมีอะไรพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวเตรียมของไว้ค่ะ เพราะว่าพี่ดื้อขึ้นไปเล่นสกีกับพ่อเขาเดี๋ยวตอนเย็นก็ลงมา ส่วนเนื้อส่วนอะไรแม่ดื้อหมักไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ดื้อจะประเดิมหม้อใหม่นะคะนี่ ให้แม่ส่งมาให้กระทะไฟฟ้านะ จริงๆนอร์เวย์มีขายนะ แต่มันไม่มีใบเล็กอย่างนี้ไง แม่ดื้อกะว่าจะเอาไว้ไปแคมปิ้งนะเนี่ย ใบน้อยนึง แล้วก็ให้แม่ส่งกระชอนอันนี้มาให้ใหม่นะ อันเก่าของแม่ดื้อมันหักไปแล้วนะคะ ก็10 กว่าปีแล้วเนาะ แล้วก็แม่แถมอันนี้มาให้ด้วยค่ะ แจ่วฮ้อน เดี๋ยววันนี้แหละแม่ดื้อจะลองนะ มีน้ำจิ้มด้วย ก็เดี๋ยวจะเป็นการกินกับพี่ดื้อนะคะ แล้วก็อันนี้นะ กระทะไฟฟ้าพี่ยิ้มเปลี่ยนปลั๊กให้แม่ดื้อนะ เพราะว่าปลั๊กที่มาจากเมืองไทยมันใช้กับปลั๊กที่นอร์เวย์ไม่ได้นะคะ
Vet ikke. Det blir spennende å prøve.
ไหนมาดูซิเอามาให้แม่ดูก่อน อันนี้ปลาหมึกมีสองแบบนะคะ อันนี้แม่ดื้อซื้อมาจากร้านเอเชีย
Og
แล้วก็อันนี้ซื้อมาจากเพื่อนนะคะ แต่ว่า
så er det to forskjellige blekksprut.
แม่ดื้อลอกหนังมันแล้วนะแต่ว่าสีมันเป็นเงี้ย
Er det greit jeg kan prøve? Er det greit jeg kan prøve?
เดี๋ยวหนูได้กินวันนี้แหละลูก ไปเอาไปไว้ที่โต๊ะ อย่าให้หล่นนะ กระทะไฟฟ้าอันนี้นะคะ เขาจะมีเป็นกระทะแบบนี้มาด้วยนะ แม่ดื้อก็จะเอาไว้เปลี่ยนนะคะ คือว่าเอาหม้อนี้ออกมาวางตรงนี้มีที่รองนะ แล้วก็จะเอากระทะเนี้ยขึ้นไปย่างแทนนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อตั้งใจว่าจะเอาไปแคมปิ้งนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยประเดิมหม้อใหม่นะคะ อันนี้เป็นมันหมูที่แม่ดื้อเลาะไว้ก็จะไว้ทากระทะตอนทอดนะ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งนะคะแม่ดื้อซื้อมาจากร้านเอเชียแบบที่เขาแกะเปลือกมาเสร็จแล้ว1ถุงนะคะ พี่ดื้อ จิ้มกับซีอิ๊วขาว แล้วก็อันนี้ค่ะที่พี่ดื้อซื้อเมื่อวานนี้ Pink Panther นะนางชอบกินอันนี้ แล้วก็ถุงมืออันนั้นแม่ดื้อเอาไว้เวลาจับหม้อจับกระทะเปลี่ยนนะคะ มันจะได้ไม่ร้อนนะ แล้วก็จะอวดดอกกุหลาบวันแม่ นี่นะคะยังอยู่สวยงามเช่นเคยนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อกระดูกออกก่อนเพราะว่าเอากระดูกต้มไว้
Da skal jeg prøve alt unntatt fett.
เดี๋ยวให้แม่เอากระดูกออกก่อนมันจะได้ไม่เกะกะหนูนะสุกแล้วครับ
Ferdig? Ok. Vi fant bare én, to.
อีกอันหนึ่ง
Ja, jeg finner ikke den siste.
แม่จะใส่ผักละ
Der.
เดี๋ยวแม่ใส่ผักก่อนมันจะได้เปื่อย อันนี้เป็นอะไรนะเซรารี่ฝรั่งนะคะ แล้วก็เห็ด ทำมือเดียวไม่ถนัดเลย
Da må jeg bare prøve å smake.
อ่ะกินเลยครับกินเลยโอเคแม่ดื้อขอตัวทานก่อนนะคะ เพราะว่า มือไม่ว่างนะคะ ใช้มือเดียวทำมันไม่ถนัด อันนี้ก็คือพี่ดื้อชวนแม่ดื้อกินนะใครลองกินชาบูชิยกมือขึ้น โอ้โห
ไป Ja, men jeg trenger bare fire, da.
<laughs> เดี๋ ยวจะย่างแล้วนะ คะ
Fire. Bare si
อ่ะใส่มา
Hvem det neste?
ง่ายๆกินหมู แล้วลูกหนูเอาหมูไปได้เลย
Ok, skal jeg bare ta en?
เนี่ยสองอันนี้สุกแล้ว ตอนนี้8โมงเช้า 7:41 นาทีนะคะ เนี่ย สว่างแล้วแม่ดื้อดีใจจังเลยขับรถไปทำงานนะคะวันนี้แม่ดื้อเข้า8โมงเช้า ดูค่ะเดี๋ยวจะให้ดูท้องฟ้า สวยมากเลยอ่ะ ฟ้ากำลังสางนะคะ ตรงนี้โซน50ไม่รู้เห็นหรือเปล่าคะในกล้อง กำลังแบบว่าเป็นสีชมพูระเรื่อตรงขอบฟ้านะตรงพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้ที่โรงเรียนอนุบาลที่แม่ดื้อทำงานนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ ก็คือเด็กตอนที่เขามาตอนเช้าเขาจะเข้าไปข้างในไปทานอาหารเช้าก่อนนะ เด็กคนไหนกินอาหารเช้ามาแล้วก็จะมาส่งหลัง8 โมงนะคะ แม่ดื้อก็จะต้องออกมาเปิดโรงรถนะคะ ไม่ใช่โรงรถสิเขาไว้เก็บของพวกของเล่นเด็กอะนะคะ นี่ค่ะเปิดละก็เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะ แม่ดื้อต้องเดินดูรอบพื้นที่นะคะ เนี่ยเขาก็จะเก็บของเล่นของอะไรพวกนี้ที่เด็กเล่นนะ แล้วก็ในนี้จะเป็นพวกจักรยาน เด็กน้อยรถเข็น แล้วก็ห้องนั้นก็จะเป็นต่อเลโก้ข้างในนะคะ เวลาที่เด็กหนาวมากๆก็จะเข้ามาจะมีตัวอุ่นอยู่ที่กำแพง เพราะว่าที่นอร์เวย์นี่ติดลบเยอะนะ เวลาหนาวก็หนาวจริงๆนะ นี่พื้นมันเป็นน้ำแข็งนะ แม่ดื้อเอาทรายเอากรวดมาโรย ไม่งั้นมันจะลื่นนะเนี่ย เห็นไหม หิมะมันละลายตอนนี้มันจะเป็นช่วงอันตราย เดี๋ยวขอโรยกันนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเวลา4 โมงเย็นนะคะแม่ดื้อเลิกงานละ จะให้ดูว่า <laughs> อากาศแย่นะคะ หิมะกำลังจะละลายไปหมดแล้วแม่ดื้อดีใจจังเลย เพราะว่ามันทำให้เราขับรถง่ายนะคะ ถ้ามีหิมะเนี่ยมันขับรถยาก ก็แต่ว่ามันก็คงหนีไม่พ้นหรอก เดี๋ยวมันก็ต้องมาอีก ก็ดูสภาพอากาศ <laughs> กลับไปหาพี่ดื้อค่ะ อาทิตย์นี้พี่ดื้อหยุดโรงเรียน1 อาทิตย์นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ และถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถ้าอยากกลับมาดูกันอีกก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ในระหว่างที่รอคลิปวิดีโอใหม่ก็สามารถกดดูคลิปวิดีโอด้านข้างรอได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ